ช่องตลาดรถ YP สวัสดีครับ คลิปนี้ขอนำเสนอ Accord ตาเพชรหล่อๆนะครับ Accord ตาเพชรสภาพพร้อมใช้ครับผม ราคาเพียง สี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น มี Defi หก ตัวเลยนะครับ ZD มีเครื่องเสียง แอร์เย็น ภายในสะอาดนะครับ เม็ค-ยางเต็ม พิกัดดูรถอยู่ที่อยุธยาบางปะอินนะครับ เบาะหนังสวยสะอาดครับ เกียร์ออโต้นะครับ มีชุดเครื่องเสียงแอมปี ตอนนี้ก็รีวิวดูรอบๆคันก่อนครับ ถ้าสนใจข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อเจ้าของได้เลยนะครับ เบอร์โทรผมใส่ไว้ที่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วครับ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วไว้พบกับตลาด YP ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ